สวัสดีจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากที่ part 2ที่เป็นทริปความทรงจำนะ อันนี้เรามาเล่น เพราะว่าน่าจะได้หยดน้ำเพิ่ม ก็เลยคิดว่ามาเล่นดีกว่า เป้าหมายของเรานะนี่เราเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะเล่นอันนี้หรือจะเล่นนักโทษดี เพราะว่าชอบ2ตัวเลย แต่เราอยากเล่นตัวละครที่มันมีเนื้อเรื่องมากกว่านะ แต่ตัวละครที่มันมีเนื้อเรื่องก็รู้สึกจะเป็น หมอทนายแล้วก็กองหน้า ซึ่งเราเล่นไม่เก่ง <coughs> จะได้แฮะ เราคนมาแมทก่อนนะทุกคน ต้องเล่นนาอีกตาไหมเนี่ย ก็ได้ ปะโถเอ้ย เล่นนาอิฟก็ได้ มาคงไม่ได้ สักตา อยากรู้อย่างเดียว คงไม่ใช่คนเมื่อกี้เนาะ ไม่น่าใช่หรอก อันนี้จะเป็นตาที่2ของวันแล้วนะคะทุกคนที่เราเล่นนาอิฟ เพราะว่าตาแรกก็น่าจะเป็นตาฉลองวันเกิดของนาอิฟไป แต่ตานี้รู้สึก อยากเล่นเพราะว่าอยากเล่นเองนะคะ สังหรณ์ว่าควร ว่าแจ็คน่าจะหมั่นไส้นาอิฟอยู่พอตัว เดาไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เดาจากสกิน เดามั่วล้วนๆไม่มีอะไร ฟังจากเสียงน่าจะเป็น หมู่บ้าน เพราะเมื่อกี้มีเสียงแมลงหวีวี แต่ปุ่มนี้ในตั้งค่าเพื่อนี้ยังรวดเร็ว อ้าวไม่ใช่แฮะ โบสถ์ เพราะว่าเป็นเพลงโบสถ์ แล้วทำไมเมื่อกี้มีเสียงแมลงหวา ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมจากเก้าอี้จรวดนะ ไม่เป็นไร คิดซะว่าเราจะได้ใช้เป้าหมาย โอเค ทุกคนเราจะมาฝึก คนเราจะมาฝึกเลี้ยวกันนะทุกคน เราเล่นนาอีฟแต่เราเลี้ยวไม่เป็นนะทุกคน ก่อน แป๊บนึงถอดรหัสไปก่อน โอ้ย ตอนไม่ได้อยากให้เลี้ยวเลยนะ หรือว่าเราต้องกดซะ โอ๊ย ยังไม่ชิน ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน และอาวุธฉันจะหมดแล้ว มีใครถูกจับไหมเนาะเดี๋ยวจะไปช่วย ดูทรงแล้วแจ็คน่าจะรักเรา เอา ผิดฝั่ง อ้าว แจ็ค เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย ตอนนี้รู้สึกน่าจะไม่ได้ทำเป้าหมาย ไม่เป็นไรทุกคนตั้งใจถอดรหัสไปเลย เราเล่นกับแจ็คดีกว่า <laughs> เล่นกับแจ็ค <laughs> สองรู้สึกวันนี้น่าจะเป็น เราจะไล่ตามแจ็คจนกว่าแจ็คจะเบื่อเรานะ เดี๋ยว <laughs> เกลียดความนำทาง ทุกคนไม่มาถอดเหรอ มานี่ มานี่ <laughs> แจ็ค แจ็ค ขำแจ็คตานี้เหลือเกิน เดี๋ยวนะ แจ็คสองตาแล้วนะ ที่เป็นอย่างนี้ แต่ชื่อคนละชื่อกันนะ นะวันนี้มันเกิดนาอีฟ เราทุกคนถอดไปเราจะเล่นกับ แจ็ค เดี๋ยว เกลียดความ เดี๋ยว ทำไมสติกเกอร์เหมือนคุณนะ หรือจะเป็นคนเดียวกัน เฮ้ยแต่ไม่น่าใช่นะ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ไม่น่าใช่หรอกมั้ง เฮ้ยแต่ กราฟฟิตี้อันเดียวกันเลยนะ เฮ้ยแต่ไม่ใช่หรอก ทุกคนก็มีกราฟฟิตี้แบบนี้ได้ พรหมลิขิตบันดาลชักพา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวยังไม่ใช่ เอ๊ะ ตีหมอแต่ไม่ตีเราคืออะไร อย่างน้อยคงไม่ตีหัวเราแบบให้เราล้มแล้วก็จับอุ้มเนาะ คงรู้สึกแปลกๆน่าดู พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆเราก็ชอบนะ แจ็คกี้ แจ็คกี้ เดี๋ยว อะไรคือการให้ใส่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าแล้วเล่นไปเลยใครจะเล่นอะไรเล่นไปเลยเลยเครื่องเดียว นึกว่ามันต้องตีหัวให้ล้มอย่างเดียวแล้วถึงไอ้นี่ได้ แจ็คแจ็คแจ็คใจเย็นๆนะแจ็คอย่าเพิ่งเอาเราลงไปข้างล่างนะแจ็ค เราก็ อ้าว เดี๋ยว แจ็ค แจ็คจะไม่ทำอะไรเราจริงๆเหรอ ไม่ทำจนรู้สึก แล้วคุณน้ำหอมนี่ก็คงไม่ใช่คนตาที่แล้วเนาะ จึบ จริงๆตั้งใจกดเห็นด้วยนะ เออกดอันนี้จะกดอันนี้อ๋ออ๋อหรือเขาจะฮิวให้เรา <laughs> ลืมเขาจะฮิวให้เรา ขอโทษครับที่วิ่งไปวิ่งมารู้สึกผิดยังไงพี่กลขอโทษครับ ขอบคุณครับ อ่าถอดกับนักปรุงน้ำหอมตามเมื่อกี้ก็นักปรุงน้ำหอมนะถ้าจำไม่ผิดอะ แต่คนละคนกันเนี่ยต้องคนละคนแน่ๆเลยแต่ถ้าคลายความสงสัย คนละคนแหละคนละคนแหละ เออ เดี๋ยวนะทำอะไร เป้าหมายของเราคือช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมอะ แล้วคือยังไงอะ มาเดี๋ยวฮิวให้นะเธอ เอาต้นไม้ออกก่อนเอาต้นไม้ออกก่อนเร็วๆ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาต้นไม้ออกก่อนนะ ไอ้ เจ้าทนาย อ้าว เดี๋ยวตรงนี้ก็เปิดได้นี่นะ เอ๊ะ รู้สึก รู้สึกแจ็คจะไม่ทำอะไรเราจริงๆแฮะ แจ็คอย่ามาทำอย่างนี้แล้วทำตาแดงใส่ได้ไหมรู้สึกสังหรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเคยมีอยู่บางครั้งที่แบบว่าเล่นแบบนี้แล้วก็ แล้วก็ตายทั้งทีม เอะ เอะ เอะเอ้ยเจ้า อ้าวแจ็คอ๋อแจ็คยังอยู่ เอะ จอ แจ็คแจ็คอย่าตีเขานะ มาเปล่า มาไหมมาไหม เดี๋ยว <laughs> เราจะเล่นกันไปอีกสักพัก ขอถอนต้นไม้ได้ไหม ไม่โกรธเนาะอย่าตีหัวเรานะ แจ็ค เราจะไล่ตามแจ็คจนกว่าแจ็คจะแบบว่า คู่เดิมหรือเปล่าเนี่ยฮะ เมื่อกี้พอคือถ้าเราตัดต่อทันนะก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่2ที่เราเล่น เขาเรียกอะไรนะนาอีฟ ทหารรับจ้าง เอ๊ะอะไรคือการใส่เกาะทอง ใจเย็นๆนะ จ้าเอ เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คแจ็ค แจ็คแจ็คเล่นอะไร อ่ะให้ตีหัวอ่ะ เอาวิ่งชนกำแพงก็ได้อ่ะ ไม่ได้ก็รู้อยู่ เดี๋ยวแจ็คแจ็คสนุกไหม <laughs> เฮ้ยเซตเดียวกันวะเนี่ยกับเมื่อกี้ อ่ะให้ตีอ่ะให้ตี <laughs> ชอบ energy นักปรุงน้ำหอมมากเลย เอ๊ะ เอ๊ะเขาฮิวให้มาเขาฮิวให้ รู้สึกจริงๆเขาตีเราสองคนนะ อย่าตีหัวเรานะ ตีหัวโกรธแจ็คนะ เอ๊ะ เอ๊ะอ้าว เดี๋ยวนะรู้สึกแจ็คจะโกรธใครเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ นักปรุงน้ำหอมเราให้เราฮิวให้เปล่า เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเกลียด ท่าทาง เดี๋ยว อะไรคือ เดี๋ยวเพิ่งเห็นท่าเขาไว้น่ะเวลาดิ้นมันเป็นท่านี้เหรอเพิ่งเห็น เดี๋ยวนะเขาไว้น่ะแกจะหล่อทุกตอนไม่ได้นะ จะเอาเขาไปไหนเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าโบสถ์เลยเหรอ ใจเย็นๆนะ เกลียด energy มางานแต่งงานกันเหรอ เดี๋ยวนะ โอเคนะคะ ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ จูบกันได้ค่ะไม่ใช่ สถานที่ให้ด้วยนะ แน่จะมาเป็นบาทหลวงให้เขาอะสิโธ่ทำเป็นแบบท่านั้นท่านี้ ผู้ล่ายอมแพ้ ผู้ล่ายอมแพ้ เล่นกันจนผู้ล่ายอมแพ้ คิดดูแล้วกัน เอ้ยแต่ผู้ล่าคนละคนกับเมื่อกี้นะ แต่นักปรุงน้ำหอมเนี่ยไม่แน่ใจ ใช่คนเดิมเปล่าเนาะ เดี๋ยวใครที่ดูทั้งสองคลิปแล้วช่วยมาบอกหน่อยนะว่าใช่ไหมแต่รู้สึกน่าจะไม่ใช่นะ แต่แบบ แอบขำโคไมดะถ้าโคไมดะมัน แบบ โคไมดะแกจะหล่อทุกตอนไม่ได้นะ โอ้ยขำ ไม่รู้จะขำตรงไหนก่อนเลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน หรือไม่ก็กดเม้นเป็นกำลังใจให้เราด้วยก็ได้นะคะ ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งมีอยู่2แมตช์นี่เลยมั้งที่ผู้ล่าไม่อะไรกับเราแล้วแบบว่า แถมยังรู้สึกจะมีความสุขมากๆเลยนะ กับการได้อุ้มนาอีฟเนี่ยฮะ เป็นอะไรกันผู้ล่า2ตัววันนี้ แต่ก็เข้าใจแหละวันนี้มันวันเกิดนาอีฟอะเนาะ มันก็ต้องให้ของขวัญบ้างแหละ <laughs> ดูออก ชงแค่ไหนถามใจดู โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย